โอ้ย เรื่องนี้เขาบอกว่าแรงจะหมดแรงแรง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์อยู่นะคะ วันนี้เจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์กำลังอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะไม่ได้เจ็บป่วยเป็นอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่ามารับการตรวจวินิจฉัยเรื่องหัวไหล่ติดเท่านั้นเองนะคะ ผลจากการใช้ร่างกายมาอย่างยาวนานและหนักหน่วงนะ ช่วงนี้ร่างกายก็เลยประท้วงแล้วนะคะ เริ่มเสื่อมโทรมไปตามสภาพ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่กันบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังใช้เครื่อง shock wave ให้ความร้อนแก่หัวไหล่ป้าเจี๊ยบอยู่นะคะ แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็จะทำกายภาพบำบัดให้ค่ะ แต่ป้าเจี๊ยบก็คงจะถ่ายทำไม่ได้นะคะ เพราะขณะที่คุณหมอกำลังทำการรักษานะคะ จะถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ วิธีที่คุณหมอทำกายภาพบำบัดให้กับหัวไหล่ของป้าเจี๊ยบนะคะ ก็คือการนวด การคลายกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ค่ะ หลังจากใช้เครื่อง shock wave แล้วนะคะ กล้ามเนื้อก็จะมีการผ่อนคลายค่ะ คุณหมอก็จะใช้มือของคุณหมอนี่แหละค่ะทำการผ่อนคลายหัวไหล่ให้ แล้วก็สอนให้กลับไปบริหารที่บ้านนะคะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องนวดกัน มานวดวันนี้เราก็เจอเพื่อนสองคนนะคะสวอย่างเราที่นัดหมายก็คือโรงพยาบาล ดีมากเลย สวัสดีค่ะ เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมาก โอเค โอเค เดี๋ยวคุยกัน
เอาจริงๆเนี่ยป้าเนี่ยเป็นคนใจร้อนนะคะป้าอยากจะหายเร็วๆ
ตอนนี้เราอยู่ที่
เพราะว่า
โรงพยาบาลนะคะ
ป้าอาจจะต้องกลับอเมริกาเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็ต้องรีบทำการรักษาให้เสร็จสิ้นซะก่อน
โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลดาว ไหล่ติด
ใน1สัปดาห์เนี่ยป้าจะมีนัดทำกายภาพบำบัดเนี่ย2ครั้ง
ก็อย่างที่บอกก็ไปที่โรงพยาบาล
ในวันที่คุณหมอไม่ได้นัดทำกายภาพบำบัดเนี่ย ป้าก็จะมานวดแผนโบราณนะคะ สัปดาห์ละ1วัน เพราะฉะนั้นใน1สัปดาห์เนี่ยป้าจะได้รับการทำกายภาพ2ครั้ง และก็การนวด1ครั้งป้าว่ามันจะช่วยให้ป้าเนี่ยหายเร็วขึ้น และศาสตร์ทั้ง 2วิธีการเนี่ยป้าก็ว่ามันไปกันได้นะคะ
ก็ต้อง ทนเจ็บเอาเล็กน้อย
มันไม่ขัดแย้งกัน มีความลับอย่างหนึ่งนะคะ ที่ป้าอยากจะบอกเพื่อนๆทางบ้านก็คือ ตอนแรกเลยที่ป้ามานวดแบบแผนไทยนี่นะคะ ป้านี่ร้องลั่นเลยนะคะ เพราะว่าเจอนิ้วของหมอนวดเข้าไปเนี่ย กดลงไปปั๊บนี่โหป้านี่เจ็บสุดๆเลยค่ะ เรียกว่าร้องทันทีเลย
นี่บอกเลยนะว่าช่วงนี้
แต่นานๆเข้านะคะหลังจากผ่านการนวดไปหลายๆครั้งเนี่ย
นิ้วโป้งของคุณป้ารักแร้เนี่ย
ร่างกายเราก็เหมือนเกิดการเรียนรู้เนาะ
ขอบอกว่า เจ็บได้เรื่องเหมือนกัน
ค่ะสามารถตอบรับการเจ็บปวดได้จนรู้สึกชาชินว่างั้นเถอะ ชาชินกับความเจ็บปวด
แต่พอหลังนวดไปแล้วเนี่ย
พอนวดครั้งหลังๆเนี่ยนะคะป้าก็มีความรู้สึกว่าความเจ็บมันลดน้อยลงไป
มันก็จะดีขึ้นไหล่มันก็จะดีขึ้น
ป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าเป็นเพราะว่าร่างกายเราทนได้หรือว่าป้าซาดิสกันแน่
โอ้ย โอ้ ช่วงนี้เขาบอกว่าแขนจะหมดแรงเลยหมดแรง หมดแรง
การนวดแบบรักษาอาการนี่นะคะ เขาจะโฟกัสจุดที่เราเป็นค่ะ อย่างเช่นเราเป็นที่หัวไหล่ด้านขวาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะนวดเขาจะให้การรักษาเนี่ยด้านขวาของเรามากที่สุดค่ะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะนวดตามปกติค่ะ แต่จะเน้นหนักที่ด้านขวานะคะ พยายามแก้หลายๆจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหัวไหล่แขน ใต้รักแร้สะบักอะไรต่างๆนะคะ เขาก็ใช้การกดหลายๆจุดค่ะ เรียกว่าหมอนวดที่ให้บริการเนี่ยเขาก็จะมีความรู้เรื่องของเส้นเรื่องของกล้ามเนื้อเป็นอย่างดีค่ะ เจ้าหน้าที่คนที่นวดให้ป้าประจำนะคะ เป็นคนที่ป้าไว้วางใจมากค่ะ แล้วป้าก็นวดกับเขาประจำเลยค่ะ นวดด้วยแล้วก็รู้สึกสบายใจไม่กลัวนะคะ แรกๆเนี่ยก่อนที่ป้าจะเข้ามานวดแผนไทยเนี่ยป้าก็กลัวนะคะ กลัวว่าจะทำแขนเราหักไหล่แล้วหลุดอะไรประมาณนี้ก็คือกลัวไปสารพัดแหละ แต่พอเริ่มมาทำการรักษาจริงๆแล้วเนี่ยป้าก็มีความรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัว เพราะว่าเขามีความรู้นะคะ และป้าก็เชื่อใจ และป้าก็สังเกตตัวเองนะคะ ว่าป้ามีอาการดีขึ้นนะคะ เรียกว่าดีวันดีคืนนะคะ ป้าก็คิดว่าในไม่ช้าเนี่ยหัวไหล่ของป้าก็จะเป็นปกติแล้วค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับนะคะ ก็คือการนวดแบบแก้อาการเนี่ยมันก็ต้องมีความเจ็บปวดบ้างนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการนวดแบบสปาหรือนวดแบบผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นในการจับเส้นในการคลายเส้นเนี่ยมันก็ต้องมีความเจ็บปวดบ้างนะคะ
โดยเฉพาะของป้าเนี่ยเพราะปวดมันติด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทนให้ได้ค่ะถ้าใครที่ทนความเจ็บปวดไม่ได้นะคะก็จะไม่เหมาะกับการนวดแผนไทยค่ะ
มานาน ยาวนานมากเป็นก้อนเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ เค้นเอามัน หลุดให้ได้ ก็เลยแบบ ต้องใช้พละกำลังกันเยอะหน่อยมันก็ต้องทนเจ็บหน่อย โอ้ย
ในความเห็นส่วนตัวของป้านะคะ การรักษาแบบกายภาพบำบัดเนี่ยนะคะ ป้าว่ามันเป็นการรักษาแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แบบ slowly นะคะ ไปช้าๆนะคะ แบบนุ่มนวลหน่อยนะคะ แต่ต้องใช้ความสม่ำเสมอ ส่วนการรักษาแบบนวดแผนไทยเนี่ย เป็นการรักษาแบบตรงจุดเลยนะคะ เรียกว่า ตีให้ตรงจุดไปเลย แล้วก็การรักษาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำให้เรารู้สึกเจ็บเล็กน้อยนะคะ คือเจ็บมากกว่ากายภาพบำบัด มันรุนแรงมากกว่ากายภาพบำบัด แต่ป้าว่ามันเห็นผลเร็วชัดเจนกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่มีอาการไหล่ติดแบบป้านะคะ ก็สามารถเลือกวิธีการรักษาให้กับตัวเองเนี่ยให้เหมาะสมนะคะ ตามแต่จริตของแต่ละคนเลยค่ะ ใครที่ชอบแบบเบาๆนะคะ ก็ไปรักษาแบบกายภาพบำบัดนะคะ แต่ใครที่ ชอบความรุนแรงแล้วอยากหายเร็วๆแบบป้านะก็แบบแนวออกซาดิสเล็กน้อยแบบป้าแบบเนี้ยก็มานวดแผนไทยเลยค่ะ แต่อย่าลืมว่าเลือกหมอนวดที่ถูกต้องด้วยนะคะ หมอนวดที่เขาไม่มีความชำนาญเนี่ยอาจจะทำให้เราบาดเจ็บเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตรวจสอบสถานบริการที่เราจะเข้าไปนวดด้วยนะคะ ว่าเขามีแพทย์แผนไทยทางเนี้ยชำนาญการหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ชำนาญการเนี่ยอาจจะทำให้เราบาดเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคะ อันนี้ป้าเจี๊ยบก็ขอเตือนไว้ขอฝากไว้นะคะ ที่มองเห็นเป็นสีเหลืองๆนี่นะคะ ก็เรียกว่าลูกประคบค่ะ ลูกประคบเนี่ยภายในก็จะมีสมุนไพรหลายชนิดนะคะ เป็นพวกไพล เป็นพวกขมิ้นชัน แล้วก็อีกหลายๆชนิดค่ะ เขาก็จะนำลูกประคบเนี่ย
มาแล้วครับ เครื่องมือหนักเครื่องมือหนักมาแล้วครับ
ไปนึ่งในหม้อนึ่งนะคะเพื่อให้ความร้อน แล้วก็นำมาประคบตามไหล่ตามบริเวณที่เขาต้องการนวดนะคะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
การถ่ายคลิปที่ทรมานมากถ่ายไปเจ็บไปอะ
พอกล้ามเนื้อคลายตัวเนี่ย เขาก็จะมาทำการนวดอีกทีหนึ่งค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการรักษาค่ะ
ไม่ถ่ายไปสนุกไปถ่ายไปเจ็บไป ถ่ายไปร้องไป
อาการที่เป็นไหล่ติดนะคะ เจ็บไหล่ยกไหล่ไม่ขึ้นเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นอาการของคนที่ไหล่ติดธรรมดาแล้วนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นสาเหตุอื่นนะคะ เพื่อนป้าเจี๊ยบบางคนเนี่ยไปหาหมอแล้วนะคะ แล้วหมอบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นกระดูกงอกนะคะ
นุ่มแล้วใช่ไหม
ดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้องรับการผ่าตัดค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอาการเจ็บไหล่ปวดไหล่ยกแขนไม่ขึ้นเนี่ยต้องไปหาแพทย์นะคะ
เดือน มีนาเมษา
ให้แพทย์ทำการวินิจฉัยก่อนนะคะ ว่าเราเป็นอะไร
ตั้งเป้าไว้
ก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ
เอาจริง
เพราะว่าอายุขนาดเรา
เราตั้งเป้าไว้เรา
ถ้าลงมันจะลงตลอด
นี้แล้วเนี่ย ขนาดเราในที่นี้คือเราแบบป้าเจี๊ยบนะคะ
จุดนี้มันเป็นจุดคอจุดนี้
มันเริ่มหาอะไหล่ยากแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นอะไรต้องรีบรักษานะคะ
มันจะ
ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ขอกำลังใจให้ป้าเจี๊ยบด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อรับทราบการลงคลิปใหม่ของเจี๊ยบซ่าคุณป้าไฮเปอร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ
มาทีไรก็เจ็บ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย